สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับจาก Money Trade Money Game นะครับคิดเองเป็นเทรดเองได้นะครับ ก็ลักษณะของวันนี้ผมก็ขออนุญาตมาพูดเกี่ยวกับเซตของอาทิตย์ที่แล้ว จนมาถึงอาทิตย์นี้นะครับว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงแล้วเราควรทำยังไงบ้างดีกว่าเนาะนะครับจะไปพูดเรื่องอื่นมันก็จะดูจางๆไปนิดนึงนะครับว่าสถานการณ์ช่วงนี้เราควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วอะไรเราควรจะต้องรู้บ้างโอเค เรามาว่ากันก่อนเลยถ้าสาย Money Trade เราจะต้องรู้ก่อนเลย ภาพรวมใหญ่ว่าเซตเป็นยังไง เรามาดูเลยเซตแนวต้านนะแนวต้านที่แข็งแรงก็ 1,566 หวังว่านะครับจะทำผ่านขึ้นไปได้ แต่แนวรับเป็นแนวรับใหม่เพราะว่าเกิดการเซตทำลงนะครับประมาณ 8 วัน แล้วมีวันที่เบรกนะครับก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมา เรามาดูกันเลยนะครับว่าเบรก 1,466 ผมจะไม่เอาไส้เทียนนะครับเพราะว่าผมถือว่าไม่ค่อยมีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมจะเอาตัว body ไปสักส่วนใหญ่ผมก็เลยตัดไส้เทียนออกผมไม่อยากให้หลุด 1,466 ก็คือถ้าหลุดก็จะเป็นจุดที่ทำ new low ต่อไปเซ็ตก็จะมีแนวโน้มลงไปได้ต่อถึงไหนล่ะแนวรับแรก 1,453 แต่ถ้ารับลึกสุด 1,390 ย้ายถึงเลยก็น่าจะมีการเบรกได้ก่อนแล้วส่วนสถานการณ์นะตอนนี้นะครับมีอะไรเข้ามากระทบกับเซตเราบ้างที่เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เซตเราผันผวน ซึ่งแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่ามีสถานการณ์หลักนะครับเซตนะครับมีสถานการณ์หลักนะครับที่จะทำให้เซตขึ้น หรือเซตลงนะครับมีอยู่2ตัวแปรนะครับผมจะเรียกว่าจิ๊กซอว์นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็การเมือง ผมไม่เขียนขึ้นหรือลงตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็จะเกี่ยวกับการเมืองนะครับการเมืองกับนะครับใครรู้บ้างใครรู้บ้างนะครับสถานการณ์นี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับแล้วก็หุ้นที่มีปัญหาอยู่นะครับหาลายมือไม่ค่อยเรียบร้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแน่นอนนะครับตัวแปรหลักๆ2ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแปรที่เราสามารถคาดการณ์ได้ระดับหนึ่งเลยว่าเซ็ตจะขึ้นหรือจะลงพอเรารู้อย่างนี้เสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมารู้กันต่อคืออะไรล่ะมันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวกรองหนึ่งที่เป็นตัวกรองที่เราจะให้รู้ว่ามีแนวโน้มเซ็ตจะกลับตัวได้มากน้อยขนาดไหนคือตัวกรองตัวนี้มีชื่อว่าชั่วคราวผมไม่อยากใช้คำว่าถาวรเพราะมันไม่ได้มีอะไรถาวรอยู่แล้วคำว่าชั่วคราวนานขนาดไหน ผมพูดอย่างนี้แล้วกันคำว่านานขนาดไหนนี่คือแบบเป็นระยะกี่เดือนกี่วันกี่ปีเพื่อเราจะได้คาดการณ์ได้ว่าเวลาสถานการณ์พวกนี้ Impact กับเซตเขาทำอย่างไรบ้างแน่นอนตัวแปรแรกเราบอกได้เลยว่าการเมืองเราก็จะรู้ได้ว่าเฮ้ยการเมืองเนี่ยกันยาก็จะจบแล้วต่อให้ใครจะได้ขึ้นมาเป็นการเมืองมันเป็นอะไรที่ชั่วคราวมากๆพอมัน Impact กับเซตมันจะจบแล้วเซตก็จะทำการกลับตัวนะครับแล้วก็จะทำแนวโน้มที่ทำขึ้นนะครับซะส่วนใหญ่แต่ผมว่าพอมันมีบวกสถานการณ์การเมืองไม่พอมี บวกเหตุการณ์หุ้นที่มีปัญหาอยู่หุ้นที่มีปัญหาที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วก่อนหน้านั้นก็มีมอ Stark ก็ OTO นะตอนนี้ก็เป็น OTO นะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือ Stark ที่มีผู้เสียหายเยอะมีทั้งกองทุนมีทั้งธนาคารผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับมีทั้งหุ้นกู้ซึ่งแน่นอนตรงนี้นะครับซ่อนกระทบกระเทือนความนะครับผมใช้คำว่าความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างประเทศนะครับมันจะเริ่มไม่ชั่วคราวจริงละถ้าในประเทศเราไม่ take action แบบจริงจังเหมือนกับว่าหา solution ให้กับเขาได้มันก็จะกินยาวคือเซ็ตจะขึ้นอยู่ไหมมันก็ยังจะขึ้นอยู่แหละแต่มันขึ้นแบบกระท่อนกระแท่นมันไม่ได้ขึ้นแบบโอ้โหเราจบการเมืองไปแล้วเซ็ตควรจะแบบปื๊ดขึ้นไปเลยโอ้โหคนหวังเท่าไหร่ 1,600 1,700 ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็พอจะเป็นไปได้แต่พอดีเรามีตัวแปรหรือว่าจิ๊กซอว์หนึ่งคือความเชื่อมั่นเข้ามาบวกมันก็เลยจะเป็นลักษณะที่ของเซ็ตอาจจะไปไม่ได้ดังที่เราหวังไว้หรืออาจจะไปได้ช้ามากกว่าด้วยเหตุผลอย่างมันก็เลยจะเกิดสถานการณ์การแกว่งตัวออกข้างหรือความการจะผ่านเบรกของเซตไปเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับลำบากไปนิดหนึ่งโอเคพอเรามาดูภาพรวมใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่เราจะดูหรือว่าเราจะทำกันบ้านที่จะไปอาทิตย์หน้าซึ่งแน่นอนเรามาเปิดกันดูก่อนเลยตัวไหนที่ได้รับผลกระทบจากการเมืองบ้าง กราฟทำโดดแบบนี้นะครับขึ้นไปเนื่องจากการเมืองพรรคนู้นพรรคนี้แหละว่าจะได้จบกันเรียบร้อยแล้วแนวโน้มของสถานการณ์ของการเมืองเริ่มคลี่คลายคือคลี่คลายในทิศทางที่เขาต้องการผมใช้คำนี้แล้วกันแน่นอนเนื่องจากลงมามากพอแล้วนะครับก็จะมีการกระโดดขึ้นแต่ถามผมจริงๆว่ามันจะไปต่อไหมแน่นอนมีการเมืองความเชื่อมั่นถ้านักลงทุนนะครับเป็นมือใหม่หรือยังไม่ชัวร์ว่าเซ็ตจะกลับตัวแล้วยืนได้ผมใช้คำว่ากลับตัวแล้วยืนไม่ใช่กลับตัวแล้วลงต่ออาจจะเจอเขียวหลอกก็ได้แนวโน้มหุ้นจะเรียกว่าเขียวลวงเขียวหลอกคือขึ้นไปแล้วเกิดสถานการณ์ยังไงอันนี้วาดเผื่อไว้ก่อนนะครับสถานการณ์การเมืองไม่ได้คลี่คลายดีสถานการณ์ความเชื่อมั่นยังไม่ดีเท่าไหร่พอชนไปเสร็จปุ๊บแนวโน้มเกี่ยวกับต่างชาติดาวโจนส์อะไรอีกนะครับทำลงมาในตรงจุดนี้แต่ยืนไม่ได้พอยืนไม่ได้ปุ๊บก็ทำลงต่อนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีหุ้นอยู่ในแนวรับก็อาจจะต้อง stop loss ออกมานะครับเราต้องรู้จัก stop loss เนาะเรามาดูกราฟกันต่อนะครับก็เป็นแนวโน้มในชุดของการกลับตัวขึ้นแต่ผมว่าขออนุญาตเลยขอให้เบรกทะลุตรงนี้ก่อนได้ไหมหรือว่ามายืนอยู่ในราคาตรงชุดนี้ก่อนได้ไหมอย่างนี้เพื่อจะไปต่ออย่างนี้จะสวยนะครับแต่ในสถานการณ์ตรงนี้บอกจริงๆยังไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่ผมว่าจะกลับตัวได้เร็วสักถึงขนาดนั้นและอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับจากการเมืองก็ EA นะครับก็ทำกระโดดขึ้นไปนะครับมีแรงซื้อคืนมีการผ่านนะครับยกตัวขึ้นไปเหมือนกันครับควรผ่านตรงจุดนี้ก่อนหรือกลับเข้ามายืนในแนวรับสำคัญให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันไปนะครับ
คุณต้นครับมีคำถามจากพี่สำหรับพี่ที่ท่านที่มีแล้วเขาอยากรู้ว่าจุด
เชิญเลยครับ
stop loss สำหรับที่มันมาก่อสร้างกับพลังงานจะทำยังไงครับ
กลุ่มก่อสร้างกับพลังงานพอทราบตัวไหมครับว่าเป็นตัวไหนขอเจาะจงให้ผมนิดนึง
อืม
นะครับเราจะได้
ผมว่า
จะได้คุยกันเลย
น่าจะเป็นตัว EA
EA นะครับ ตัวที่เพิ่งขึ้นมานะครับ โอเค พอทราบต้นทุนไหมครับ หรือว่าบอกต้นทุนให้ผมนิดนึง เพราะว่าเรารู้ต้นทุน เราจะได้รู้ว่าในจังหวะของการ stop loss ควรเป็นจุดไหน หรือว่าเป็นควรในจุดในการ take profit เป็นจุดไหนนะครับ 56 นะครับ 56.26 56.25 26 นะครับ
EI
ก็เป็นแนวนี้เลยนะครับ ต้นทุนเป็นแนวนี้นะครับ ก็เพิ่งซื้อแล้วจุดกระโดดขึ้นไป ผมบอกได้เลยถ้าเป็นแนวเพิ่งซื้อนะครับก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ผมให้ความสำคัญเลยถ้าตัว EA เป็นตัว Market Cap ที่ค่อนข้างจะใหญ่ค่อนข้างจะตามเซ็ตนะครับ ก็ต้องลุ้นเซ็ตนิดนึงว่ามีแนวโน้มที่จะทำขึ้นหรือทำลง ถ้าสมมติว่าเป็นแนวโน้มที่ยืนได้ก็สวยเลย แต่จุด stop loss ของเรานะครับ แน่นอนต้องไม่ทำ new low นะครับ ก็คือ 52.50 ไม่ควรหลุด 52.50 ถ้าหลุด 52.50 ผมแนะนำออก 100% ถ้าเราซูมกันดูจริงๆ EA ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ยังเป็นขาลงอยู่ ยังเบรกไม่ได้ ยังไม่สามารถหลุด trend line ที่กดลงมานะครับ ถ้าผมวางในจุดที่จะ take profit วิ่งให้ไปถึงจุดนี้นะครับ ก็อาจจะซอยขายนะครับในต่างๆ จุดแรกเลยผมมองไม่ไกลจริงๆ เพราะว่าเซ็ตเราไม่ได้แข็งแรงนะครับ ก็ประมาณ 61 61 แล้ว 64 ไปถึง 67 ก็ดูจังหวะอยู่ ถ้าเซ็ตยังมีแรงหนุนต่างชาติเริ่มเข้าซื้อถ้าพี่ๆเห็นการต่างชาติเริ่มเข้าซื้อ 2 วันแล้ว ตามเข้ามาติดๆ แต่ผมว่ามันยังเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่ 1,100 กับ 1,700 แต่ยังดีแนวโน้มยังดีตรงที่ว่าเริ่มมีแนวโน้มสัญญาณ เพราะว่าไม่เคยเข้าซื้อก่อนหน้านี้เลย วันนี้เป็น2วันติดค่อนข้างจะน่าสนใจ ถ้าเซตยืนหรือออกข้างได้ก็จะสวยมากสำหรับเรานะ EA เป็นตัวหนึ่งที่เป็นผลกระทบจากการเมืองเล่นอย่างระมัดระวังในระดับหนึ่งเลย ผมแนะนำว่าเซตตรงเนี้ยเราสามารถเฝ้าดูไปก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องรีบให้กลับขึ้นมายืนในแนวประมาณช่วงโอไมครอน 1,524 ก่อนดูหุ้นที่สวยๆนะครับ ดูหุ้นที่มันมีการกลับตัวนะครับจากโซนล่างๆ upside ค่อนข้างจะดีนะครับ มีอยู่ค่อนข้างจะหลายตัวผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราทำการบ้าน
คุณต้นครับเราตัว BE8 กับ BBIK ช่วงราคานี้น่าสนใจไหมครับ
BBIK BBI เทคโนโลยีนะครับ พวกtransformation เนาะ digital transformation นะครับ โอ้ ในจุดนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ ผมใช้คำนี้เลยนะ ค่อนข้างจะน่าสนใจหนึ่งนะครับ เขาก็อยู่ในกรอบของเขาทั้งที่เซ็ตลงนะครับ ยังอยู่ในกรอบไม่หลุดกรอบนะครับ อันนี้ผมก็จะเรียกว่ากรอบเนาะนะครับ เราดูจากตรงนี้ได้ซูมออกมานิดนึง เวลาทำการบ้านนะครับ ยังอยู่ในกรอบนะครับ ติดกรอบสำคัญนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับสำคัญนะเขาเล่นเล่นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างจะกว้างเนาะในชุดนี้นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือนะครับเขาก็ทำขา N ยกนะครับ N ยกไปเรียบร้อยแล้วยิงนะครับ ยิงเกือบแบบ big Y ขึ้นไปนะครับ ถามว่าซื้อเข้าได้ไหม ผมไม่ได้อยากเชียร์หุ้นสักตัว แต่ถ้าสมมติว่าเป็นผมนะครับ ก็เป็นในลักษณะที่ผมบอกว่าก็เป็นแนวโน้มที่สามารถเข้าซื้อได้ดีกว่า หรือ ที่ไม่มั่นใจเกี่ยวกับว่าเซ็ตจะยืนได้ไหมก็อาจจะรอดูเซ็ตสักนิดนึงนะครับอาจจะช่วงนี้ ถ้าได้ตรงนี้เราจะแหลมนะครับเป็นจังหวะสวยมากกว่าหรือจะวางแผนหรือว่าเราจะดีไซน์คือการวางไม้ในการเล่นโอเคสัก3ไม้พี่จะเล่นไม้นี้ไม้1กลับมาตรงนี้มาไม้2แล้วก็กลับขึ้นไปปุ๊บใช้ไม้3ในการซื้อนะครับก็จะเป็นตัวหุ้นที่โอเคค่อนข้างจะน่าสนใจกับช่วงในสถานการณ์ช่วงนี้เพราะว่าเขาเล่นอยู่ในกรอบผมถามว่าเสียไหมตรงนี้ผมบอกว่ามันยังย่ออยู่ในกรอบในจังหวะที่เซ็ตลงนะครับแล้วก็กลับตัวตามเซ็ตผมว่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ BE8 ถ้าเทียบกับ BBIK ผมว่า BE8 ค่อนข้างจะได้เปรียบมากกว่าพูดในเชิงชนกันรู้จักเทียบเคียงเหมือนจากว่า BBIK เนี่ยเขายิงแรงขึ้นไปแล้วเห็นไหมหุ้นถ้ายังอยู่ในกรอบเป็นหุ้นที่ผมว่ายังมีแนวโน้มที่ยังดียังหยิบยกเอามาเล่นได้ตัวนี้จะค่อนข้างจะชัดเอ็นแนวรับนะครับก็สวยๆเลยก็มี candle ซื้อคืนแล้วก็มี volume เข้ามากถ้ายังไม่มีของผมใช้คำว่ามีของแล้วหรือยังครับถ้ามีแล้วจุด stop loss ก็ไม่ควรพอดีมันอยู่ใกล้ๆแนวรับนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญก็ควร stop loss ที่ 39.75 นะครับเป็นจุดที่เราจะต้อง stop loss นะครับแต่ในจุดที่ว่าเฮ้ยในวันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมขอเลยว่าให้ยืนไม่ต่ำกว่าราคาเปิด 41.50 แต่ถามว่าแนวโน้มเซ็ตเรามีแนวโน้มที่เอื้อจากดาวโจนส์ก็ดันไปความคลี่คลายของการเมืองดีขึ้นดีกว่าผมใช้คำว่าดีขึ้นผมว่าเซ็ตน่าจะมีแนวโน้มที่ยืนได้หรือว่าทำบวกขึ้นไปได้ไม่น่าจะมากนะครับไม่น่าจะมากนะครับก็ B8 เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็สามารถจะซื้อได้แต่ถ้าผ่านไปตรงที่ 43.25 ก็ลองถือได้เลยนะครับแนวต้าน 48.75 สำหรับ BE8 ถามว่าโอเคน่าสนใจไหมก็น่าสนใจอยู่นะครับผม
ต้นครับมี
ครับ
HANA เทียบกับ EA ครับ
ฮาน่านะครับฮาน่าเทียบกับ EA ฮาน่าเทียบกับ EA ไม่ได้นะครับ EA คุยไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ฮาน่านะครับเป็นจุดที่ถ้าเขามี story เฉพาะตัวจะสวยอยู่นะครับอันนี้คือหลุด low แล้วกลับมายืนได้นะครับเป็นจุดที่ซื้อนะครับแล้วก็ตรงชุดนี้ก็เป็น N ขายกนะครับ N ขายกแล้วกลับขึ้นไปแต่แนวโน้มอย่างนี้ผมก็ถ้ายังไม่มีของผมขออนุญาตเราซื้อสูงนะครับบางทีจะเน้นที่ด้วยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางเทรนของเขาไปละเป็นผมนะครับสไตล์การเล่นของผมคือขอจะมาซื้อในแนวที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ดีกว่ามีแนวโน้มที่จะไปได้ต่อเนื่องจากเซ็ตยังไม่มีความ stable เท่าไหร่ถ้ามาซื้อตรงนี้กำไรเราจะชนตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะทำลงต่อแหละไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ผมขอให้แบบพี่ๆลุ้นนิดนึงดีกว่าลุ้นว่าปื๊ดขึ้นมามายืนตรงนี้ได้มาซื้อตรงกรอบของจุดตรงชุดนี้นะครับผมว่าแข็งแรงมากกว่าหรือเล่นในทางกลับกันก็คือลงกลับมาในชุดนี้แล้วยิงเข้าไปอย่างนี้โอเคอย่างนี้สวยนะครับฮาน่านะครับเวลาเราเทียบเคียงเราจะเทียบเคียงกับกลุ่มเดียวกันนะครับเราไม่เทียบเคียงข้ามกลุ่มไม่งั้นมันจะชกกันไม่ได้นะครับจริงๆฮาน่าต้องเทียบเคียงกับ KCE นะครับแต่ว่าตัวใหญ่จริงๆก็จะเป็นตัวเดลต้านะครับผมนะอ่ะในชุดตรงนี้นะครับ KCE ถ้า HANA เขาอยู่กลางเทรนนะครับกลางเทรนตัว KCE ผมว่ามีแนวโน้มที่สวยกว่า HANA อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้พูดถึงพื้นฐานนะครับพูดถึงเทคนิคอย่างเดียวนะครับนะถ้าใครจะต้องการการทำการบ้านเพิ่มเติมก็จะต้องไปดูพื้นฐานเพิ่มกำลังใจให้กับเราแล้วก็แนวถือให้ได้ไกลมากขึ้นตรงนี้ชนมานะครับเอ็นขาแนวรับยกกลับขึ้นไปอย่างนี้ผมว่าสูงเพราะว่าแนวต้านยังอยู่สูงอยู่แนวต้านชุดแนวต้านยังอยู่upside ยังดีอยู่ KCE ก็จะเป็นตัวที่ถ้าชนกับ HANA ผมว่า KCE เป็นตัวที่น่าสนใจกว่า HANA แต่ข้อเสียเปรียบหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือ KCE จะผันผวนมากกว่า HANA นะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ
โอเคขออีกคำถามครับผม
ครับ
เซตกลุ่มธนาคารถึงมีการแกว่งเยอะ
อ๋อครับแน่นอนอยู่แล้วถ้าเราคุยกันเหมือนต้นคลิปแล้วนะครับว่าเรามี2ตัวแปรที่เกิดขึ้นอันนี้เซตนะครับมีตัวแปรไหนบ้างที่ทำให้เซตขึ้นหรือเซตลงนะครับนะช่วงนี้แน่นอนการเมืองตรงนี้ก็จะเป็นอะไรความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นประกอบด้วยกลุ่มไหนบ้างกลุ่มหลักๆนะครับก็จะเป็นกลุ่มธนาคารแล้วกลุ่มธนาคารตอนนี้โดนอะไรอยู่นะครับโดนผมก็จะใช้คำบอกว่าโดน Stark เล่นงานก็ได้นะครับแบงก์ก็จะสะเทือนจากความเชื่อมั่นจากตรงนี้ไปนะครับธนาคาร BBL นะครับซึ่งขายหุ้น Stark ลงมากดลงมาตืดลงมานะครับทั้งหมดเลยพี่ๆต้องเข้าใจก่อนเวลาเพื่อนขายในกลุ่มเดียวกันส่วนใหญ่แล้วก็จะขายตามกันลงมาคืออันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวันอังคารกับวันพุธที่ขายลงมาที่มีข่าวขายแต่ทำไมล่ะในวันพฤหัสศุกร์นะครับที่กลับตัวขึ้นไปแน่นอนผมบอกไปแล้วว่ากลุ่มที่จะกลับตัวตามเซตนะครับก็จะมี2กลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มธนาคารกับกลุ่ม Energy นะครับแต่พอดีกลุ่ม Energy จะดันตัวกลับไปมากกว่าเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับหุ้นการเมืองมากกว่านะครับโอเคงั้นเรามาดู KBank กันนะครับวันพุธก็ทำลงพฤหัสมีแรงซื้อคืนก็พยายามจะยืนแล้วก็ยกขึ้นตามเซตยังอยู่ในกรอบผมยังให้เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่ดีกว่าผมจะเรียกเป็นการย่อคือไม่ได้เสียนะครับลงจริงถ้าลงจริงๆอ่ะผมจะเรียกว่าเป็นการลงหลังแบบหลังเขาเหมือน BBL อย่างเงี้ยมีการขายคืนขึ้นไปถ้ายังไม่ได้สามารถเคลียร์กับ Stark ได้เฝ้าดูเขาไปก่อนหรือว่าเราอยากจะเล่นจริงนะครับเราไปดู SCB จากวันที่เพื่อนเขาขายก็วันอังคารวันพุธนะทำกดลงมาแต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวเขาว่าเป็น story ส่วนตัวของเขาเหมือนกระทบชิ่งเพื่อนเพื่อนก็เลยทำลงแต่พอเซตกลับตัวปุ๊บก็เลยกลับตามเซตกลับตามภาพรวมใหญ่ซะมากกว่า SCB ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าเขายังยืนอยู่ในกรอบตรงจุดนี้ได้ผมคิดว่าถ้าเล่นแบบสายสะสมก็น่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกนะครับของแบงก์ TTB เห็นไหมครับแต่ละตัวนะครับทำหน้าที่เหมือนกันเหมือนเพื่อนเขาเลยเหมือนเพื่อนพระเอกเขาดีกว่าผมก็ใช้คำว่าเหมือน BBL เลยนะครับก็คือนะพอมีปัญหาจากวันอังคารก็พยายามยืนพอวันพุธเทปึ้งลงมาพฤหัสยืนพยายามยืนตัวนี้ยืนตามเซตพอวันศุกร์ปุ๊บเซตกลับตัวปุ๊บดีดกลับตัวนะครับถามว่าเสียไหมตอนนี้นะครับทรงๆนะครับถ้าเราบอกได้เลยเซตก็พยายามจะกลับตัวไปยืนคือไม่อยากลงแล้วผมพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่อยากลงละลงแค่เนี้ยว่า ลึกมากพอละถ้าสถานการณ์ยังเป็นในลักษณะแบบไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากกว่านี้ ผมว่าเซ็ตน่าจะหนี low ได้แล้วนะครับ ตัวแบงก์ก็เลยจะเป็นลักษณะของการแกว่งด้วยข่าว STARK ซะส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับผม
ต้นครับคำถามสุดท้าย
นะ
ขอแผนการเล่นสัปดาห์หน้าครับ
ครับ <laughs> โอ้
ต้องระวังอะไรบ้างไหม
แผนการเล่นสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้เราก็มีguideline ตั้งแต่ต้นคลิปละ ตัวที่ ผมจะมองภาพรวมใหญ่ก่อนนะครับ ภาพรวมใหญ่ของเซตก่อนนะครับ อันนี้มันเปิดมาเปิดไว้อยู่แล้ว เราต้องลบตรงนี้ออก แผนการเล่นนะครับ แผนการเล่นนะครับ กลุ่มที่เราควรจะต้องระมัดระวังแล้วกลุ่มที่ควรยืนให้ได้ เราบอกได้เลยว่าเป็นกลุ่มอะไร กลุ่มแบงค์เพราะอะไร กลุ่มแบงค์มีซ่อน story STARK ถ้ายืนได้สวยเลย ถ้าแบงค์ยืนได้ก็มีแนวโน้มเซ็ตมีแนวโน้มกลับตัวได้ค่อนข้างจะ ถ้าแบงค์ยืนได้ตัวต่อมาจะตามมาด้วยก็กลุ่ม Financial กลุ่มแบงค์จะลากกลุ่ม Financial ตามมา แล้วกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มอะไร Energy กลุ่ม Energy ตัวนี้มันกระเทือนถึงกลุ่มไหนล่ะ แน่นอนการเมืองเข้ามา เราก็จะต้องดูก่อนว่าข่าว ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมไม่สามารถแบบคาดการณ์อะไรได้แบบ100%บางทีข่าวในการกลับตัวเนี่ยเป็นข่าวของแนวโน้มของการเมืองความคลี่คลายมีการกลับการเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนในการกลับของตรงนี้มันกระทบกับตัวไหนล่ะ Energy ก็จะเป็นกลุ่มอะไร จะบอกว่าเป็นทุนผูกขาดเอยหรืออะไรเอยก็เกี่ยวกับอะไร GULF EA แล้วตัวหุ้นลูกๆเขาอีกเราก็ไปทำการบ้านต่อได้นะครับว่ามีไหนอีกอ้าว GULF มีอยู่ under อะไรบ้างที่นี่เราก็สามารถไปดูได้ถ้าเราไม่อยากเล่น GULF ไม่อยากเล่น GULF เลยนะครับหรือว่ากลุ่มนายทุนนะครับก็อะไร CPALL ตัวกลุ่มพวกนี้นะครับจะต้องว่าต้องยืนให้ได้ก่อนก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มอื่น แล้วเราก็จะทำการบ้าน ตัวที่เราจะทำการบ้านคือ ถ้าเราเล่นตามเซตนะครับแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยนะครับโซนของในการทำการบ้าน โซนตรงนี้นะครับก็ผมจะเรียกว่าโซนบนนะครับโซนล่างนะครับโซนกลาง เมื่อเซตกลับตัวผมบอกได้เลยโซนบนนะครับพยายามอย่าไปยุ่งกับเขานะครับมันก็จะทำย่อลงมา ถ้าเราทำการบ้านเราก็จะยังจะพอเห็นอยู่ ผมบอกว่าย่อนะครับไม่ใช่ลงนะครับนะบอกไว้ก่อนนะครับ จุดที่เราสวยๆเลยผมใช้คำว่าสวยๆเลย ก็จะเป็นโซนนี้เล่นตามเซตนะครับไม่ได้เล่นสวนเซตนะครับถ้าเล่นสวนเซตจะเล่นอีกแบบหนึ่งโซนนี้นะครับในจุดตัวที่ทำการบ้าน ถ้าหลุดแนวรับผมถือว่าหลุดแนวรับของตรงนี้นะครับหลุดนะครับเราต้อง stop loss นะครับตรงนี้เราก็สามารถไปเปิดกราฟแล้วลองไปทำการบ้านกันดูได้นะครับแล้วก็กลุ่มหลักๆที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าที่ควรจะยืนได้นะครับเพื่อเป็นแผนในการเล่นของอาทิตย์หน้านะครับต้องยืนให้ได้ก่อน แต่ถ้ายืนไม่ได้ด้วย story ตรงไหน ด้วยกลุ่มไหนที่จิ๊กซอว์ไหนเข้ามา Impact เราก็จะต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งของอาทิตย์หน้านะครับผมอาทิตย์หน้าก็อาจจะมีการทำการบ้านให้ดูอีกทีหนึ่งถ้าเซตเป็นการกลับตัวที่สวยสวยจริง ๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเซตเพิ่งจะหายป่วยไม่หายป่วยจะอะไรไม่อะไรผมแบบตอบไม่ได้เต็มปาก แล้วก็พี่ๆก็จะชอบมาถามว่าจะซื้อได้ยังหรือว่าเราจะอะไรได้ยัง ถ้าพี่ นะครับมี mindset แบบนี้ว่าเฮ้ยเราอยากจะซื้อช่วงนี้กลัวตกรถกลัวตกอะไรกลัวไม่เหมือนเพื่อนกลัวอะไรให้แบ่งไม้หารเข้าไปแต่สำหรับผมผมจะไม่เล่นไม่ได้เล่นในจังหวะแบบนี้ผมชอบให้เซ็ตฟื้นอย่างชัดเจนก่อนนะครับเรารอนะครับแต่ในจังหวะการรอเนี่ยก็อาจจะรอเร็วเร็วกว่านิดนึงนะครับผมใช้คำว่าเร็วกว่านิดนึงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนเกมไหนไม่ใช่เกมของเราเราก็ไม่เล่นนะครับเกมไหนมันเข้าหน้าเกมของเราเราก็จะเล่นก็อย่าลืมไปทำการบ้านกันนะครับผมนะอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีอะไรสนุกๆมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็อาทิตย์หน้าก็จะมาคุยให้เพิ่มเติมนะครับวันนี้อาทิตย์นี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับก็ได้มีคลิปต่อๆไปนะครับให้ช่อง Money Trade Money Game นะครับคิดเองเป็นเทรดเองได้นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆอย่าลืมทำการบ้านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ